ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะสำหรับ อี พี นี้ต้นเดือนพฤษภาคมนะวันแรกของเดือนนะสำหรับใครที่อยากรับอั่งเปาฟรีนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆแค่ดูคลิปนี้จบนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สุ่มใต้ล่างคลิปอยู่สี่ลิงก์นะเมื่อคลิปนี้อัพเสร็จเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถรับได้ทันทีนะเพื่อนๆสามารถสุ่มได้เลยตัวนี้นะผมจะแจกอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคนจะแจกอยู่ที่สี่สิบบาทจำนวนยี่สิบห้าคนแจกไม่เยอะนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับอย่าลืมไปรับนะแล้วก็สำหรับใครที่ได้อย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ